นานๆทีเราลองเปลี่ยนมาใช้มือถือถ่ายกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงไมค์ Maono Wave T1 Mini ตัวนี้กัน ก็คือไมค์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับ ไมค์ Maono Wave T1 Mini เนี่ยคือไมค์ที่ใช้สำหรับมือถือนะครับ รองรับทั้ง iOS และ Android คือคุณสามารถเลือกได้ทั้ง Lightning แล้วก็ Type C เลย เป็นไมค์แบบ 1 ตัวรับ 2 ตัวส่งนะครับ ก็คือสามารถพูดได้พร้อมกัน 2 คน โดยที่ตัวรับเนี่ยจะปลั๊กไปที่มือถือเลยนะครับ ก็คือต่อเข้าที่มือถือไม่ต้องใช้แบตที่ตัวรับ แบตเตอรี่ของตัวไมค์นะจะใช้ได้ประมาณ 30 ชั่วโมงนะครับ ถ้ารวมกับแบตในกล่องด้วยนะครับ โดยตัวไมค์ก็จะมีกล่องชาร์จมาให้นะครับ สามารถพกพาได้อย่างง่ายเลยเล็กๆ แค่นี้ ส่วนที่กล่องเนี่ยก็จะใช้ที่ชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับ ตัวไมค์เนี่ยครับก็จะเป็นไมค์ที่เหมาะสำหรับการพูดนะครับ โดยที่จะให้เสียงที่เคลียร์สะอาด ฟังแล้วก็ไม่รกดีนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ ถือว่าเป็นไมค์ที่คุณภาพใช้ได้เลย แล้วก็ยังให้ AI ในการตัด noise มาด้วยนะครับ ก็จะสามารถปรับระดับตัด noise ได้ที่ 4 ระดับเลยสำหรับใครที่พกไปถ่ายข้างนอก หรือว่าไปถ่ายที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆนะครับ ไมค์ตัวนี้เนี่ยก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้จากตัวไมค์เลยนะครับ ก็ช่วยให้การทำงานใน condition ที่ต้องการเสียงที่ process เสร็จแล้วเนี่ยสามารถทำได้ผ่านไมค์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชัน Maono Link นะครับที่ช่วยในการปรับแต่งค่าของไมค์ได้ด้วย โดยตัวแอปเนี่ยก็มี UI ที่ใช้งานง่ายนะครับ เข้าไปเนี่ยก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ให้เราปรับแต่งด้วยสำหรับใครที่อยากลองเล่นเสียงแปลกๆนะครับในแอปเนี่ยก็สามารถแปลงเสียงเราได้ด้วยนะครับ แล้วตัวไมค์เนี่ยก็ยังสามารถอัปเดตแล้วก็ตั้งค่าเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วพอใช้กับมือถือเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสามารถ playback ได้โดยที่ไม่ต้องดึงตัวรับออกนะครับ ถ้าใครเคยใช้ไมค์ที่เสียบเข้ากับมือถือเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องดึงตัวรับก่อนที่จะเปิดฟังเสียงครับ แต่ว่าไมค์ตัวเนี้ยในแอปเราสามารถตั้งค่าให้ playback ออกมาได้โดยที่ไม่ต้องดึงตัวรับออกนะครับ โดยผลลัพธ์ของไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสียงทั้งหมดที่เราฟังมาจากในคลิปนี้นะครับ ก็คือเราใช้ไมค์ตัวนี้ถ่ายคลิปนี้ทั้งคลิปเลย ถ้าใครสนใจก็ลองดูลิงก์ใน description ข้างล่างนี้นะครับ ก็ฝากตัว Maono Wave T1 Mini ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เริ่มทำคอนเทนต์ด้วยมือถือเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลย ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ